สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมไอทูนมกจอก
หนูรู้คุณค่ะ
หนูยาโนค่ะ
ครับผมก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่วัด
นพทองดีศรีพุทธารามค่ะ หรือว่าวัดโป่งนั่นเองนะคะ
ครับผมที่ตำบลบ้านโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัด
ชลบุรี
ครับผมโดยเราจะพาท่านผู้ชมมาดูภายในวัดว่ามีอะไรมั่งที่น่าสักการะบูชากันครับ
เรียกได้ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจ
ครับผม
ให้ ได้ติดตามชมกันเพียบเลยนะคะ
ใช่ไปเราไปกันเลยไปน้องนาโน
ไปสิไปสิมานี่
วัดโป่งหรือวัดนพทองดีศรีพฤฒาราม เป็นวัดธรรมดาธรรมดาวัดหนึ่งที่มีอายุเกือบ200 ปี แต่มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่าง โดยมีท่านเจ้าอาวาสองค์เก่า คือหลวงพ่อชม หรือพระครูวิสุทธิกิจจาธรที่มรณภาพไปเมื่อปี 2538 แต่สังขารท่านไม่เน่าเปื่อย แค่แห้งลงเท่านั้น และทางคณะกรรมการวัดได้เก็บรักษาท่านไว้เป็นอย่างดีในโลงแก้ว เพื่อไว้สักการะบูชากราบไหว้แด่ศิษยานุศิษย์ที่เคารพนับถือท่าน ปัจจุบันพระครูธรรมรังสีวิสุทธิ์เป็นเจ้าอาวาสได้พัฒนาวัดโป่งแห่งนี้ให้เป็นวัดที่เป็นแหล่งเผยแพร่ธรรมะและปฏิบัติธรรมสำหรับคนไทยในพุทธศาสนา อีกทั้งยังจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้สำหรับเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆด้วย ภายในวัดมีวิหารที่สวยงามที่สร้างขึ้น ชื่อว่าวิหารรวมใจบูชาบูรพาจารย์ เป็นวิหารที่มีความสวยงามและเห็นจุดเด่นของวัด ภายในประดับด้วยองค์พระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ แม้กระทั่งพระพุทธรูปองค์แทนหลวงพ่อชมที่มรณภาพไปแล้ว ก็ยังมีให้สักการะบูชา มีฆ้องวงใหญ่อลังการประดับและพระพุทธรูปทองคำเรียงรายอยู่ภายในวิหารอย่างสวยงาม อีกอาคารหนึ่งก็มีรูปหล่อพระเกจิอาจารย์จากจังหวัดต่างๆ เรียงรายอยู่ในศาลาธรรม ใครที่นับถือพระเกจิอาจารย์องค์ใดมากเป็นพิเศษ ที่วัดโป่งแห่งนี้ก็มีให้กราบไหว้บูชา
ครับผมนะฮะตอนนี้เรายังอยู่ภายในวัดนพทองดีศรีพฤฒาราม หรือว่าวัดโป่งอยู่นะครับ ก็จุดนี้คือวิหารร่วมใจบูชาบุรพาจารย์นะฮะข้างในนะครับจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูสิ่งหนึ่งนะฮะที่สะดุดตานะฮะก็คือฆ้องใหญ่ นะครับ ตามโบราณเขาบอกว่าถ้าใครรูปฆ้องดัง คนนั้นบารมีจะสูง เราจะไปลองรูปดูกันว่าจะดังหรือไม่ดังครับ อ่ะนี่คือฆ้องใหญ่พอดีเจอน้องเขายืนอยู่นะฮะน้อง อยากให้รูปฆ้องดูว่ามีบุญบารมีเขาบอกว่าคนรูปฆ้องดังจะมีบุญบารมีน้องลองรูปดู
ได้เลย
ดูครับว่าจะดังไม่ดัง เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เริ่มมาโอ้โหเริ่มดังแล้วครับ เขาบอกว่าต้องใส่กระแสจิตเข้าไปด้วยโอ้โห พอแล้วฮะสุดยอดครับ สุดยอดโอ้โห ดังแสบแก้วหูเลยเนี่ยเขาบอกว่าคนมีบุญบารมีนะฮะเดี๋ยวผมจะลองด้วยว่าผมมีบุญบารมีไหม สาธุเขาบอกว่าต้องใส่พลังจิตเข้าไปด้วย สาธุถ้าผมไอ้ทุนมกจกจะโด่งจะดังขอให้รูปคล้องดังนะครับ ดูนะครับ มาแล้วมาแล้ว ครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็อยู่ภายในวิหารบูรพาจารย์นะฮะเดี๋ยวพาไปพบกับผู้รู้ที่ไปที่มาของวัดโป่งของเรานะครับ กับ กลุ่มแม่บ้านนะฮะที่นั่งรอท่านผู้ชมอยู่ครับสวัสดีครับลุงโนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับนี่ผู้รอบรู้นะที่จะมาเล่าให้ฟังครับน้องชื่ออะไรแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรู้คุณนะคะ วันนี้จะมา เป็นพิธีกรภาคสนามในวันนี้ค่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ เป็นน้องของพี่รู้คุณนะคะ ชื่อยาโนค่ะ
สองสาวนะฮะจะมาถามลุงอยากถามลุงอะไร
ก่อนอื่น เลย ขอถามนิดนึง เพราะว่าตอนที่เข้ามาในวัดเนี่ยจุดสังเกตง่ายๆเลยก็คือวิหารแห่งนี้นะคะ วิหารแห่งนี้ชื่อว่าอะไรคะ
วิหารบูรพาจารย์ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าจะ location สวยมากๆเลย เป็นที่ถ่ายรูป มีคนเข้ามาถ่ายรูปเยอะไหมคะ
มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะเลย
มาบ่อยๆทุกวันทุกวันครับ
มาเลย
ครับคือจุดดึงดูดให้ญาติโยมเข้ามา ชมในวัดนี้คือสักการะ
จุดที่สองก็คือสักการะบูชาสรีระของหลวงปู่
อ๋อ
อ๋อหลวงปู่
ทำไมเหรอคะสรีระ
ท่านไม่เน่าไม่เปื่อย
อ๋อท่านมรณภาพไปนานยังครับ
ปี38
38 39 40 41
ยังไม่เกิด
20 กว่าปี
34 โอ้ 20 กว่าปี
เลย หนูยังไม่เกิดเลย
เอายังไม่เกิดเลยอันนู้นยังเป็นวุ้นอยู่ อ๋อนี่ที่คือไม่เปื่อยไม่เน่า
ครับดูในโรงแก้วครับ
เฮ้ยแต่แปลกนะคนปกตินี่ 2-3 วันนี่เปื่อยแล้วนะ
ก็ไปดูได้
ครับ
แสดงว่าพระอาจารย์ท่านนี้คงจะมีบุญญาธิการมากๆเลย
คือเขาก็ไม่ได้ฉีดยาเขาฉีดเหมือนกันแต่ฉีดไม่เข้า
อ๋อแสดงว่าท่านหนังเหนียว
เขาก็เลยไม่ได้ฉีด ก็เลยปล่อยเขาก็เลยปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะ
ครับ
ระวังนะคุณคุณ
ให้โรงแก้วใส่โรงแก้วตั้งแต่วันแรกอ่ะ
อ๋อ อะไรนะระวังนะ
ระวังนะระวังนะ
ระวังอะไร
ระวังนะคะ <laughs> นี่แล้วก็น้องของลูกคุณเองนะมีคำถามที่จะถามลุงโนด้วย
โอ้พี่ก็หนังเหนียวนี่ อยากถามอะไรลุงโนไหม
ถามได้เลย
ถามค่ะถาม
อยากถามว่าที่นี่เคยมีอาถรรพ์หรือเรื่องผีอะไรบ้างไหมคะ
มันยังไงลุง
ถ้าคนไหนมาในนี้ถ้าไม่ดีคือพูดไม่ดีทำไม่ดีจะอยู่ไม่ค่อยได้
อ๋อถ้า
พระก็เหมือนกันถ้ามาบวชอยู่ในนี้
ครับถ้าทำไม่ดีถ้าขโมยกินมาม่าตอนกลางคืน
ถ้าคือประวัติถ้าไม่ค่อยดีไม่อะไรอย่างเงี้ยท่านจะไปท่านเองอยู่ไม่ได้
อ๋อจะดูได้โดยอยู่ไม่ได้โดยอัตโนมัติ
ครับ
ลุงโนคะเห็นวัดกว้างขวางขนาดนี้มีโอกาสที่จะมาพัฒนาเป็น แหล่งท่องเที่ยวไหมคะ
ได้เพราะว่าก็มีโครงการอยู่เหมือนกันนะหลวงพ่อก็มีนโยบายอยู่แต่ช่วงนี้มันก็ต้องทำ ไอ้ สิ่งสำคัญสำคัญก่อนศาลาเมนอะไรพวกเนี้ยคือต้องทำพวกนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ
และ จุดดึงดูดที่ให้ญาติโยมต่างๆที่มาเยี่ยมเยียนมาบูชาวัดนี้คือจุดดึงดูด
คือจุดดึงดูดเลยก็หนึ่งคือหลวงปู่ชมกัสโล
ครับ
แล้วก็วิหาร
ครับ
หลังเนี้ยวิหารบุรพาจารย์
วิหารหลังนี้ จุดดึงดูดคือหลวงพ่อชมสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยแล้วก็มาไหว้พระวิหารนี้
ครับ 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 ครับลูกศิษย์ลูกหาอยู่ไกลๆก็มาไหว้สังขารท่าน
แล้วก็มีได้ข่าวว่าวัดนี้ทำยาอะไรนะฮะ
ยาเป็นยาพวกแก้อัมพฤกษ์อัมพาต
อ๋อที่วัดนี้ก็มี
ยาผีบอกนั่นเอง
มี
ยาผีบอก
ไม่ใช่
<laughs> มาจากหลวงพ่ออี
มาจากหลวงปู่อีตำราเก่าของหลวงปู่อี
อ๋อเป็นสูตรมาจากโบราณ
ครับ
อ๋อมียาด้วย
เพราะ หลวงพ่อชมท่านไปเรียนมาไง
แล้วก็โครงการที่ว่าที่กว้างขวางนี้ทางวัดนี้เขาจะสร้างอะไรที่เป็นดึงดูดให้ญาติโยมมาบูชามาอะไรไหม
อ๋อก็มีก็ วิหารคดไงสร้างแล้วแต่
อ๋อ มีหารโคตร
สร้างแล้ว
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี
ครับ
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะแต่ได้ข่าวว่านอกจากจะเป็นวัดแล้วเนี่ยยัง
มีพระ
หลวงพ่อของเราเนี่ยเจ้าอาวาสของเราเนี่ยยังมีการ เขาเรียกอะไรคิดค้นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาด้วยของวัดด้วยนะคะ
อ่าฮะ
คืออะไร
มือพวกยาหม่อง
อ๋อยาหม่อง
อ่า
พี่เห็
ยาดมยาทา
ใช่
นแม่บ้านที่นั่งอยู่ตรงนี้ไหมคะ
ครับ
เป็นจิตอาสาของวัดด้วยนะคะได้แบบช่วยกันทำพัฒนาวัดโป่งนี้ให้
ครับ อ๋อครับ
ดียิ่งขึ้นนะคะหนูว่าน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
คุณลุงคะ หนูได้ข่าวมาว่าที่วัดเนี่ยมีการแจกทุนการศึกษาให้เด็กๆด้วยเหรอคะ
ใช่ครับทุกปีจะแจกคือวันพ่อและก็วันแม่
อืม
จะต้องแจกทุน
ครับ
ที่แล้วนี่แจกไป80ทุน
โอ้โหทุนละเท่าไหร่ฮะเนี่ย
หลวงพ่อต้องแจก ทุนละ600
600 1,000
มีเหลือให้หนูสองคนบ้างไหมคะ
ไม่มี
ต้องถามหลวงพ่อแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปเอา เดี๋ยวลุงฮะเดี๋ยวเราวกมาเรื่องสังขารหลวงพ่อชมสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ท่านละสังขารไปนี่ตอนอายุเท่าไหร่นะ
อายุ88 ปี
88 ปี
หวยงวดนี้เลย
พศ 38ปลายปีอ่ะ
หวย
38โอ้โหฮะ
เตรียมซื้อหวยไว้เลยไหม
โอ้โหมีการซื้อหวยด้วยพศ
ครับ
38จากนั้นมานี่38ก็ประมาณ
19 ปี
โอ้โห19 ปีโดยสังขารนี้ไม่เปื่อยไม่เน่าเลย
ครับ ไม่มีกลิ่นด้วย
แล้วมีการดูแลรักษาหลวงพ่อยังไงตลอดระยะ 19 ปีอะคะ
ก็สงกรานต์พอวันสงกรานต์เนี่ยจะเอาออกมา ให้ญาติโยมเนี่ยส่งน้ำแล้วก็ปิดทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนผ้าคลองให้ใหม่
ครับโอ้นี่ก็ต้องมาช่วยกันหมดใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วอยากจะทราบนิดนึงว่าร่างกายของหลวงพ่อชมเนี่ยมีการ ผมงอกเล็บงอกอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็งอกนะ
จริงเหรอคะ
ก็ไปดูได้ หลักฐานยังอยู่
แต่เวลาเขาบอกว่าเล็บนี่จะงอกเรื่อยๆได้ตัดสักทีไหมฮะ
ไม่ตัด
ไม่ตัดหัวปล่อย
ก็ปล่อยอย่างนั้นแหละ
ครับ
แต่นี้ตอนที่มรณภาพอ่ะเขาไปเอาฟันปลอมออกปากท่านเลยหมุบลงไป
อ๋อ หมุกท่านใส่ฟันปลอม
ครับ ถ้าใส่ฟันปลอม
เอาออก
ก็ยังเสมอ
ฟันทองไหม
ไม่ต้อง
จะล้อไปขายแล้วสิหนูรู้
มีแต่
อ๋อ
แหมพระพระเจ้าก็ไม่เว้น
น้ำหมาก
อ๋อ
นะพี่ทูล ลุงคะหนูมีเรื่องสงสัยเรื่องนึงนะคะก็คือหนูได้ยินข่าวมาว่ามีคุณลุงคนนึงเนี่ยโดนยิงแล้วไม่เป็นอะไรเลย
ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่3
ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ
โดนยิงเลยเหรอ
โดนยิง
ใช่ใช่แล้วได้ข่าวว่าเขาห้อยพระของวัดนี้ด้วยนะ
พระอะไรลุง
รุ่นไหนรุ่นไหนคะลุง
หนังเสือหลวงพ่อชม
อ๋อ
ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อด้านหลังเขาปิดหนังเสือไว้
มีด้วย ครับ
พอจะมีเหลือสักองค์สององค์ไหมคะลุง
มีค่ะอยู่นี่ค่ะ
ไหนฮะ
ไม่มีนี่ไม่ใช่นี่รูปหล่อ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่เลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้รูปหล่อ
เอาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมกำลังอยากฟังเลยอยากรู้เลยไอ้ที่หนังเสือนี่เป็นยังไงลุง
ก็หลวงพ่อชมเขานั่ง คือนั่งปกไว้อะ
นี่
ครับ
นั่งปกประมาณ
ขนาดต้องนวดเลยอะค่ะ
3 พรรษา
ครับ
อ่า
แล้วก็พอเสร็จแล้วพอหนังเสือแห้งเนี่ยเขามาตั
ครับ
ดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอารูปหลวงพ่อปิด แปะแปะแปะไว้ประมาณมีประมาณสัก1,000 รูปเลยมั้ง ก็ได้คนทางปราจีนก็ได้ไปเยอะ
ครับครับ
แล้วหนังเสือนี่มาจากไหนอะคะ
คน หนังเสือมาจากจันทบุรีมีคนจันทบุรีมาถวาย
อ๋อเป็นเสือที่
เป็นหนังเสือ
เสือโคร่งที่ตายแล้ว
ตายมาแล้ว ครับผม ผู้ชมทางบ้านฟังแล้วก็คงจะอยากได้กันนะก็แวะเวียนมาที่วัดโป่งนะครับตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีถ้าใครดวงดีหรือใครมีบุญอาจจะได้เนาะลุงเนาะ
ตอนนี้วัตถุ มงคลหลวงพ่อที่ยังทันหลวงพ่อปลุกเสกยังมีอยู่
ครับ
อ๋อ
ในตู้ยังมีอยู่
ครับผมก็อ้าวอยาก พี่พี่น้องๆ
ครับผม
พี่ป้า
ไม่ใช่น้องๆพี่ๆป้าๆนะฮะอย
ป้า
ป้าสิ
ป้ายายาย
ากมีอะไรฝากท่านผู้ชมทางบ้านไหม
ก็มีเรื่องสวดมนต์เย็นทุกวันสวดมนต์เย็น5 โมงเย็นก็ลงสวดมนต์เย็นกันค่ะแล้วอย่างวันพระก็เราก็มาถือศีลปฏิบัติหรือศีล5ศีล8 เราก็นอนที่วัดกันก็
ครับ ใส่ชุดขาวมาอยู่ที่วัด
ใส่ชุดขาวก็อยากให้ทุกคนมาปฏิบัติกันค่ะ
เรียกได้ว่าประหยัดไฟที่บ้านได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ
เขาเรียกว่าไปอะไรนะ
คือ5 โมงเย็นเราก็ลงสวดมนต์แล้วหลวงพ่อท่านก็ลงสวดค่ะ
ครับผม รักคุณพี่คนสวยนะฮะมีอะไรจะแนะนำไหม
ก็อยากจะเชิญชวน ทีมงานให้ได้วันนี้เป็นวันดีที่มาวัดนพทองดีศรีพฤฒาราม
ครับ
แล้ว พระครูทำพระครูวิสุทธิกิจจาธร วงเล็บหลวงพ่อชมค่ะ อยากให้
เรียกว่าภาษาเป๊ะมากเลย
อยากให้มากันเวียนกันเพราะประเพณีสงกรานต์เราก็จะนำ สรีร่างหลวงพ่อออกมา ทำประเพณีสงน้ำปิดทอง นะคะ เปลี่ยน อะไรเขาเรียก
เปลี่ยนจีวรเปลี่ยน
ผ้าจีวร
ผ้าค
องเนาะ
ครับ
แล้วใครอยากมาก็แวะมาวัดนพทองดีศรีพฤฒาราม
ครับผมอยาก
สร้างบุญกุศลต่อไป
อยากเห็นจริงๆที่
เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะขณะนี้อยู่ที่วิหารแล้วค่ะ
ช่วง ช่วงนิมนต์หลวงพ่อมาเปลี่ยนคอผ้าคองเปิดสงน้ำนะฮะใครอยากมานะครับเทศกาลสงกรานต์นะฮะมาดูสังขารหลวงพ่อใกล้ๆมาสัมผัสได้มาช่วยกันสงน้ำท่านนะ
วัดนพดลดีนี่ตั้งอยู่ในตำบลโป่งนะคะจังหวัดชลบุรีนะคะ
อำเภอบางละมุง ลุงเขาบอกว่าผมได้ยินแว่วๆมาเมื่อกี้ผมไปสัมผัสมาแล้วเขาบอกว่าเห็นคล้องไหมที่อยู่ข้างหน้าวิหารใหญ่ๆเขาบอกว่าถ้าคนมีบุญวาสนาเป็นรูปคล้องดังนั่นคือคนมีบุญบารมีมันจริงไหม
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่เห็นมีคนมารูปทุกคนก็ดังทุกคนเนี่ยแต่ก็ไม่ทราบนะว่า ก็จะมีบุญหรือไม่มีบุญก็ไม่รู้
มันเป็น
เป็นกุศโลบายของใครคนหนึ่งหรือเปล่า
เมื่อกี้ผมไปรูปก็ดังแล้วนะดังแล้วผมมีบุญไหม
ก็มีบุญไง
ครับพอจะได้หนังเสือไหมหนังเสือ
พี่ทูนของเรานี่รูปอะไรก็ดังหมดนี่ล่าสุดนี่เป็นรูปรถเขาชาวบ้านเขาดังวิ่งวิ่ง
โอ้ยอันนั้นเขาติดรีโมทกันสัญญาณขโมยอู้มันคนละอย่างกัน
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณลุงฝากนิดนึงเกี่ยวกับ วัดนี้อะค่ะ
ชักชวนผู้ชมทางบ้าน
ฝากได้เลยค่ะคุณลุง
ใครผ่านไปผ่านมาคนต่างจังหวัดจังหวัดไหนก็แล้วแต่ฮะถ้าผ่านวัดโป่งมาเนี่ยขอให้มาสัก การะ รูปสรีระของหลวงพ่อชมหลวงพ่อดีที่วัดเนี่ยคือถ้าท่านได้มากราบมาไหว้แล้วท่านจะมีความโชคดี
ครับ
และมาขอน้ำมนต์
ครับบอกเข้าไปวัดตั้งที่ไหน
วัดตั้งอยู่ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีถ้าไปสายระยองก็สาย36ใช่ไหมถึงปั๊มปตท.แล้วยูเทิร์นมานิดนึง
ครับ
แล้วเลี้ยวเข้ามาแล้วถามคนละแวกนี้ก็รู้ครับวัดโป่งอยู่ตรงไหน
ครับผม
ครับ
เรียกว่ามาได้ง่ายๆเลยนะ
ถ้าจะไปพัทยาก็ต้องผ่านอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าคนจะไปพัทยาไปเล่นน้ำทะเลอะไรผ่านก็แวะก่อน
ไปเล่นก่อนหรือจะแวะก่อนก็แล้วแต่
ครับตามสะดวก
วัดสวยมากๆค่ะ
ครับผม
พลาดเลยทีเดียวนะคะกับวันนี้นะคะ
ครับ
ครับ
หนังเสือครับหนังเสือ
ก็ขอทุกท่าน
ก็จริงๆแล้วนะขณะนี้ ทาง คณะสงฆ์ทาง มหาเถรสมาคม ก็มีการรณรงค์การ ที่เชิญชวนประชาชน มาร่วมกันรักษาศีลห้า ทุกวันนี้การเชิญชวน
พระครูธรรมรังสีวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดโป่ง
หรือว่านำ ญาติโยมหรือ
ได้ฝากถึงทุกคน
เยาวชนเข้าวัด
ที่มีโอกาสมาท่องเที่ยวพัทยาก็แวะไหว้พระทำบุญตามวัดต
ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าในปัจจุบันนี้
่างๆกันบ้าง หลวงพ่อกล่าวต่อว่าปัจจุบัน
เยาวชนของเราบางครั้งก็ห่างเหินวัดวาอารามไปบ้าง
เยาวชนมักจะห่างเหินจากวัดไปบ้าง
ครับ
อยากจะให้เข้าวัดทำบุญ
เพราะฉะนั้นทางเถรสมาคมก็มี
รักษาศีลห้า เข้ามาศึกษาวัฒนธรรมประเพณี
นโยบายมีโครงการรักษาศีลห้า
เยี่ยมชมถาวรวัตถุ
ให้นำคนเข้ามารักษาศีลห้า
พาลูกหลานมาศึกษาสิ่งดีๆ
นี่เป็นสิ่งสำคัญ
ที่เป็นประโยชน์กันบ้าง
ครับผม
วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะเกือบ200 ปีมาแล้ว
ครับผม
ให้โยมเข้ามา วัด แล้วก็ได้มาศึกษาวัฒนธรรม
ครับ
ประเพณี แล้วก็ได้มา ดู ถาวรวัตถุอาจจะเป็นของเก่าบ้างของใหม่บ้าง
ครับผม
บางสิ่งบางอย่างพาลูกพาหลานเข้ามาดู
เข้าวัดทำบุญกัน
เข้าวัดทำบุญ
ครับ
เพื่อจะได้ติดเป็นนิสัยอย่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายพาลูกพาหลานมา
ครับ
เพราะช่วงนี้อ่างเก็บน้ำมาบประชัน
ครับ
ก็กำลังปรับปรุงเขาจะทำเป็นที่พักผ่อน
อ๋อ
ทีนี้ ญาติโยมมาเที่ยวพัทยา
ครับ
เที่ยวพัทยาเสร็จแล้วก็อาจจะมาแวะที่อ่างน้ำมาประชัน
แวะ ครับผม
ทีนี้ก็ไม่อยากให้ทิ้งโอกาสให้แวะไหว้พระด้วย
ครับ
ผ่านวัดก็แวะไหว้พระ
ฮะ
มากราบพระไหว้พระขอพร
ครับ
ในฐานะเราเป็นชาวพุทธ
อ่า
เพื่อมันจะได้ ติดจิตใจของเราไปบ้างความดี
ครับผม ครับ
นะก็อยากจะเชิญชวนในส่วนนี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็อยากให้มาช่วยกันอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ไม่ว่าวัดไหนก็ตามนะเข้าไป
ครับ
จากการละสังขารของหลวงพ่อชมมานาน 19 ปี จะมีการลดน้ำเปลี่ยนผ้าไตรจีวรให้กับหลวงพ่อเป็นประจำทุกปีในเทศกาลสงกรานต์ จึงอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องคนพุทธแวะมาสักการะกราบไหว้ขอพร อันเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต แม้แต่วัดโป่งแห่งนี้ก็มีสถานที่ใกล้เคียงที่น่าท่องเที่ยว พักผ่อนก็คืออ่างเก็บน้ำมาบประชัน อยู่ไม่ห่างจากวัดมากนัก เชิญพาลูกหลานมาอุปถัมภ์ค้ำชู บำรุงพระพุทธศาสนากันได้ในโอกาสต่อๆไป
ครับท่านผู้ชมนะฮะเรามาตรงนี้ฮะผมเจอพระพุทธรูปโอ้โหเยอะมากข้างหลังข้างหน้าทำเรียงแถวเป็นยาวนะแต่เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ
ครับ
คุณลุงฮะนี่คือองค์
พระสยามเทวาธิราชหล่อด้วยทองเหลืองครับ
โอ้โหครับผมสวยงามมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูนู่นกัน มาป้าเดินเร็วๆอันนี้ลุง
อันนี้ พระเจ้าอโศกมหาราชครับ
ครับผม
อันนี้ครูบาศรีวิชัยครับ หลวงปู่สด หลวงปู่สุข และหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ
ครับผม
อันนี้พระ
พระพุทธเจ้า
โอ้พระพุทธเจ้าตอนประปางกำลังประสูติพระพุทธเจ้าน้อย
พุทธเจ้า พระพุทธเจ้าน้อยครับพระพุทธเจ้าน้อย หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ครับ
สมเด็จพระพุทธาจารย์โต หลวงพ่อเกษม หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่ทวด แล้วก็หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานหลวงปู่ทิมวัดมหาไร่หลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อชม
ครับ
องค์กับ องค์ที่อยู่ในโลงแก้วหลวง
ที่อยู่ในโรงแก้ว
อ๋อ
พ่ออีคือเป็นองค์อาจารย์
หลวงพ่ออี
ครับผม
ครับ
ครับผมเยอะมากนะฮะนี่ยังไม่หมดนะฮะอยู่ด้านนู้นก็ยังมีนะครับที่คุณ ลุงโนนะฮะพาเดินดูนะฮะในภายในวัดน่าเที่ยวมากน่ามากราบสักการะบูชามากครับท่านผู้ชมครับผมครับลุงตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ประดิษฐานขององค์พระศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมโอ้โหสวยมากนะฮะ
ยังไม่เสร็จดีนะเนี่ย
อ้าวเฮ้ยสองคน ไปไหนมาเนี่ยมานี่
มาเลยมาเลย
ทำไมต้องดุด้วยเล่า
เขาจะลาแล้วไปไหนกันมา
ไปดูพระสยามเทวามาเมื่อกี้สวยมาก
เหรอ
อ้าวแล้วหุยครั้งนี้สวยกว่าอีกอันนี้คืออะไรอะคะลุง
ก็เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ทุกจังหวัด
อ๋อ
หลายๆจังหวัดมารวมกันอยู่ที่นี่หมด
เขา
อะไรพี่ทูล
อันนี้เขาถามซ้ำถามซากเมื่อกี้ก็ไม่มาพร้อมกัน
เอาเหรอกูก็ไปดูตรงนู้นก่อน
เขา จะลาแล้วนะป้านะก็มาถามอีกอันนี้องค์พระทองเหลืองทั้งนั้นแหละ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงโน
ค่ะ
คุณพี่
ฟองนะคะ
ป้าฟอง
คุณพี่ป้าฟองนะฮะผมไอทูนมกจก
ค่ะดิฉันนางสาวพรพิชาวงศ์คุย
โอ้โหแล้วก็
ไม่ใช่
น้องยาโนค่ะ
เอาดี
ชื่อเล่นชื่อน้องลูกคุณนะคะ
ครับผมก็คงจะถือโอกาสลาท่านผู้ชม อย่าเจ็บอย่าจนนะฮะทุกคนรวยๆพวกเราจะไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ